สวัสดีครับวันนี้พี่เล้งก็อยู่ที่อำเภอลำปำจังหวัดพัทลุงนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เล้งจะมาแนะนำวิธีการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ถ่ายวิดีโอครับมาดูว่าวิธีการถ่ายต่างๆเนี่ยต้องตั้งค่ากล้องยังไงเซตยังไงแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างไปดูกันครับ
หลายคนไม่รู้ว่าที่จังหวัดพัทลุงก็มีทะเลนะครับ แต่ว่าเป็นทะเลสาบครับ ซึ่งที่หาดลำปำก็เป็นหาดที่สงบมากๆ เหมาะกับการมานั่งชิลๆ ชมวิวสบายๆ เดินถ่ายรูปเล่นครับ แล้วก็เวลาที่พี่เล้งออกมาถ่ายภาพนอกสถานที่แบบนี้ พี่เล้งก็มักจะเตรียมอุปกรณ์มาค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าหน้างานจริงเนี่ยไม่รู้ต้องใช้อะไรบ้างครับ พี่เล้งก็เลยเตรียมมาเผื่อไว้ก่อน ทีนี้มาดูว่าพี่เล้งเตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างกันครับ
อันดับแรกคือตัวนี้ครับนี่กระเป๋า Ulanzi BP สิบ นะครับตัวนี้ก็จะสังเกตได้ว่าทุกคลิปเนี่ยพี่เล้งจะใช้กระเป๋าตัวนี้ในการเดินทางตลอดเพราะว่ามันจุของได้เยอะมากนะครับสองคือตัวนี้ครับ Ulanzi MT สี่สิบสี่ นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวที่พี่เล้งบอกตามตรงว่าขาดไม่ได้นะตัวที่เป็นอุปกรณ์ขาตั้งที่ไว้สำหรับทำ vlog หรือว่าถ่ายคลิปต่างๆถ่ายคอนเทนต์ลง TikTok อะไรเงี้ยตัวนี้เป็นตัวที่พี่เล้งเนี่ย ชอบมากนะเพราะว่ามันกางง่ายใช้งานง่ายนะครับเนี่ยเราแค่กางขาอย่างนี้ออกเนี่ยก็ตั้งใช้งานได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่พี่เล้งเนี่ยจะติดตัวในการถ่ายคอนเทนต์เรียกได้ว่าทุกคลิปอะนะใช้ตัว MT สี่สิบสี่ หมดนะครับทีนี้กระเป๋าอีกใบหนึ่งที่พี่เล้งเนี่ยจะขาดไม่ได้คือกระเป๋าตัวนี้ครับตัว Ulanzi BC ศูนย์แปด ตัวนี้มันเป็นตัวแบบว่ากระเป๋าใบเล็กนะเพราะปกติเนี่ยพี่เล้งจะใช้ใบใหญ่ก่อนนะครับแล้วค่อยถ่ายของเนี่ยเอามาใส่ใบตัวเล็กตัวนี้อีกทีหนึ่งทำให้เราสามารถจะพกพาทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นครับอันนี้เป็นขาตั้ง Ulanzi TT ศูนย์ เก้า Video Go นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่พี่เล้งใช้งานตลอดนะเพราะว่าขาตัวนี้เป็นขาที่ใช้งานในงานวิดีโอโดยตรงนะเพราะมันจะมีตัวนี้ครับตัวก้านแพนนะเนี่ยทำให้เราทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะเวลาพี่เล้งถ่ายงานวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักแล้วก็ติดคู่ตัวนี้ครับเป็นตัว Quick Release นะของ Ulanzi เป็น UKA ศูนย์ หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถจะหมุนนี่มานะครับแล้วก็เอา plate ตัว UKA ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้ขาตั้งมือถืออีกตัวหนึ่งที่พี่เล้งใช้คือตัวนี้ครับ Ulanzi TT23 ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่มันสามารถ tracking เราได้เพราะว่ามันจะมีกล้องอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะเออมันทำให้เวลาที่เราถ่ายคลิปด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันจะคอยหมุน tracking ตามเราทำให้สามารถที่จะถ่ายคลิปตัวเองได้โดยที่ไม่ได้มีใครช่วยถ่ายอันนี้ถือว่า work มากแล้วก็แค่เราตัวนี้แตะลงพื้นมันจะกางอะไรแบบนี้นะ เนี่ยดูนะปุ๊บ นี่เห็นไหมเนี่ยมันจะกางเลยครับแล้วก็เก็บง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเซตที่พี่เล้งเนี่ยใช้งานได้บ่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับตัว gimbal นะครับซึ่งพี่เล้งเนี่ยจะใช้เป็นของ Zhiyun Weebill S นะครับตัวนี้ใช้ทำงานเยอะมากนะดูสภาพมันดีค่อนข้างที่จะโอ้โหแบบเอาเรื่องอยู่นะครับนี่เพราะฉะนั้นคือ เป็นตัวที่ใช้งานตลอดจริงๆนะและถือว่าใช้ดีด้วยนะครับอ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ครับนี่เพาครับพี่เล้งใช้เพาตัวนี้ในการใส่พวกเปลี่ยนเลนส์หรือใส่อุปกรณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นคือเนี่ยคือเซตอุปกรณ์ในการทำงานจริงๆพี่เล้งนะครับทีนี้มาดูว่าเจ้า Ulanzi BP สิบ ตัวนี้เนี่ยพี่เล้งใส่อะไรมาบ้างนะครับก็จะมีตัวนี้ที่พี่เล้งเกือบลืมพูดถึงนะครับตัวนี้เป็นตัวที่พี่เล้งก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะตัวนี้คือขาจับมือถือ Ulanzi MA สามสิบแปด นะครับตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นขาจับมือถือแบบ MagSafe นะ ใส่มือถือ เนี่ยแค่นี้ล็อกอยู่แล้วนะ สามารถใช้งานง่ายแบบนี้เลยนะครับ ก็เอาไว้ตั้งบนโต๊ะถ่ายรูปเซลฟี่ทำคอนเทนต์ได้หมดเลยนะ หรือว่าจะดูหนังฟังเพลงก็สามารถเอาวางบนโต๊ะได้หมด ทีนี้จุดเด่นมากๆของตัวนี้คือด้านล่างมันจะมี plate ตัวนี้สามารถที่จะใช้กับขาตั้งกล้องแบบพวก Ulanzi TT ศูนย์ เก้า แบบนี้ได้นี่นะ คือสามารถที่จะขันเข้าไปได้เลย แล้วด้วยความที่วัสดุเป็นแมกนีเซียมอลลอยเนี่ยมันทำให้แข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัวหักกลัวบุบอะแข็งแรงจริงนะครับตัวนี้แล้วตัวมันเองก็มี cabinet แบบนี้เกี่ยวง่ายมากนะครับโอเค ทีนี้มาดูว่าข้างในนี้เนี่ยพี่เล้งเอาอะไรมาบ้างนะครับอันดับแรกที่พี่เล้งอยากแนะนำเพื่อนๆเลยคือนี่ครับตัวดูดความชื้นซิลิก้าเจลนะ ตัวนี้พี่เล้งเพิ่งได้มานะของ เจ เจ ซี นะใช้ดีมากนะ เวลาที่พี่เล้งอยู่ใต้เนี่ยอากาศมันชื้นมาก พอใช้กันชื้นตัวนี้โอ้โหดูดความชื้นดีมาก จากปกติเนี่ยถ้าไม่ใส่ตัวนี้เนี่ยความชื้นมา หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่พอใส่ตัวกันชื้นนะพี่เล้งรอมาเป็นเกือบเดือนละนะครับความชื้นเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบ นิดๆถือว่ามันดูดดีมากนะแล้วก็สามารถเอามา reuse ใหม่ได้ก็คือตัวซิลิก้าเจลเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีเขียวใช่ไหมพี่เล้งก็เสียบเนี่ย Type C เนี่ยชาร์จเข้าไปมันจะกลายเป็นสีส้มเหมือนเดิมแต่ว่าชาร์จประมาณสักโอ้พี่เล้งทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเลยนะคือให้มันสีเป็นสีส้มหมดเลยอะนะครับถึงจะเอามาใช้งานใหม่นะครับเพราะตัวเนี้ยเป็นตัวกันชื้นที่แนะนำเลยกระเป๋ากล้องเนี่ยควรมีนะครับใช้ดีมากนะ นี่เป็น body ของกล้องอีกตัวหนึ่งของพี่เล้งก็คือ Sony เอ หนึ่ง ห้า นะครับก็จะติดคู่กับเลนส์ วาย เอ็น Lens ระยะ สิบเอ็ด มิลตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น body เอ พี เอส ซี นะก็ สิบเอ็ด มิลตัวนี้เนี่ยพอใส่ใน body เอ พี เอส ซี แล้วเนี่ยระยะที่ได้ก็จะเทียบเท่ากับประมาณสัก สิบห้า มิลนะครับของกล้อง full frame นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพี่เล้งเนี่ยจะใส่คู่กับสายตัวนี้ครับสาย Ulanzi UKA ศูนย์ หก นะครับเป็นแบบ Quick Release นะทำให้สามารถปลดล็อกใช้งานง่ายนะครับแต่ว่าตัวนี้พี่เล้งก็ใส่กับตัวขา gimbal ของชิยุนนะด้วยความที่มันเป็นเลนส์มุมกว้างแบบนี้ก็เลยติดกับตัว gimbal เอาไว้บินง่ายๆนะครับบินง่ายๆก็เลยติดประจำไว้นะครับแต่ปกติถ้าถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวเนี่ยพี่เล้งจะติดกับตัว Ulanzi นะครับ UKA ศูนย์ หก คู่กับตัว Sony เอ หนึ่ง ห้า ตัวนี้เลยนะครับ อ่าต่อมาคือตัวนี้นะครับเป็นแฟลชนะครับก็จะเป็นแฟลช Ulanzi F สามสิบสอง แล้วก็ Ulanzi TT ศูนย์ หนึ่ง นะก็เป็น trigger กับตัวแฟลชนะครับสองตัวนี้พอใช้งานด้วยกันเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าขากันมากนะครับถ้าเกิดใช้งานตัวเดียวเนี่ยมันก็คือการยิงแฟลชตรงๆเสียบบนหัวกล้องเหมือน hot shoe ใช้งานได้เลยแต่พอมี trigger เนี่ยทำให้เราได้มิติของแสงมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าตัวนี้เป็นเลนส์ Canon เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สองจุดแปด นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีมากนะ Canon สิบเจ็ด สี่สิบ เอาไว้ถ่ายภาพวิวโดยตรงนะครับก็คือเน้นแบบว่าภาพมุมกว้างภาพวิวต่างๆนะตัวนี้เป็น เอฟ สี่ นะครับ ห้าสิบ มิลติดมาสองตัวนะอันนี้ก็เอามารีวิวที่ที่ใต้ทีเดียวนะครับก็จะเป็น ห้าสิบ มิลตัวนี้เป็น วาย เอ็น ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด เอส ดี เอฟ ดี เอส เอ็ม รุ่นแรกนะครับอันนี้เป็น วาย เอ็น Lens ห้าสิบ มิลเหมือนกันนะเป็นรุ่นสองนะครับรุ่นสองเนี่ยจะเป็นน้ำหนักมันจะมีน้ำหนักเบากว่าเป็นพลาสติกนะครับซึ่งต้องบอกว่าเลนส์ห้าสิบ มิลเนี่ยมันเป็นเลนส์ระยะที่พี่เล้งเนี่ยถนัดที่สุดละนะครับด้วยความที่พี่เล้งเนี่ยถ่ายงาน candid ถ่ายงานอะไรต่างๆในงานพิธีการเนี่ยพี่เล้งจะใช้ ห้าสิบ มิลมาตลอดก็ทำให้เราเนี่ยถนัดในระยะ ห้าสิบ มิลนะครับเดี๋ยวพี่เล้งก็จะมารีวิวอีกทีนึงนะครับว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงตัวไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับหรือตัวไหนเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงก็อย่าลืมรอติดตามกด follow ด้วยนะครับ ต่อมาตัวนี้ครับเป็นเลนส์ สิบหก มิล วาย เอ็น Lens นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ ดี เอ ดี เอส เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นของ เอ พี เอส ซี ก็คือใช้กับตัว Sony เอ หกพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับอ่า ทีนี้สิ่งที่จะขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับ นี่ที่เป่าลมฝุ่นนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆควรต้องมีติดกระเป๋ากล้องไว้เลยนะ แล้วก็นี่ครับแบตเตอรี่สำรองนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่สำรองตัวกล้อง Sony ที่เล้งถ่ายงานอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากต้องใช้นะ คือต้องติดตัวนะครับ บอกเลยว่าเวลาคุณไปถ่ายงานก็ตามเนี่ย อย่างน้อยต้องมีแบตเตอรี่สำรองอย่างน้อยสองก้อนนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนนะ แต่พี่เล้งเนี่ยใช้งานแค่นี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ และตัวที่สำคัญขาดไม่ได้คือตัวฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งฟิลเตอร์ตัวนี้คือ K&F Concept นะครับ เป็น ND บวก CPL นะ ก็ใช้งานอยู่ตอนนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวฟิลเตอร์ปัจจุบันของมันนะ คนละอันนะสลับกันอยู่นะครับ ซึ่ง ND เนี่ยสำคัญมากในงานวิดีโอนะครับ เอาไว้สำหรับลด shutter speed ให้สัมพันธ์กับ frame rate อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสำคัญมากคือตัวนี้ไมโครโฟนที่พี่เล้งใช้อยู่ตัวนี้ครับ คือตัว Ulanzi U-Mic AM18 นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยใส่ถุงผ้านะ แพ็กเกจดูดีมากนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้มันออกไปคู่หนึ่งแล้วคือมีการใช้งานกล้องตัวนี้อยู่นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นไมค์อีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ติดกับอีกกล้องหนึ่งได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินตอนนี้คือเสียงที่มาจากไมค์ Ulanzi U-Mic เอ เอ็ม สิบแปด ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค และนี่คือของทั้งหมดที่พี่เล้งเตรียมมาในการถ่ายงานแต่ละครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าเวลาออกไปลุยงานเนี่ยมันจำเป็นมากในการที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมไว้ก่อนนะ คือเหลือดีกว่าขาดนะครับ แต่ถ้าขาดไปแล้วแต่แรกเนี่ยจบเลยทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าการถ่ายภาพวิวต้องถ่ายยังไง ต้องเริ่มต้นยังไง แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรไปดูกันครับ ทีนี้พูดถึงการตั้งค่ากล้องถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ ซึ่งพี่เล้งก็ใช้ body ของ Sony เอ หกพันห้าร้อย นะครับ ก็ใช้คู่กับสายสะพายคล้องคอตัวนี้ครับ ตัว Ulanzi UKA ศูนย์หก นะครับ ก็เป็นตัว Quick Release ปลดเร็วนะครับของ Ulanzi นะอ่ะก็เป็นหนึ่งในจักรวาล Yuka นะครับนี่ครับนี่ก็ใช้งานคล่องสะดวกนะครับ แล้วก็ใช้กระเป๋าตัวนี้ครับเป็น Ulanzi BC ศูนย์แปด นะครับ ซึ่งตัวนี้พี่เล้งก็จะเน้นเอาไว้เป็นตัวที่สำรองนะ เป็นตัวเหมือนกับถ่ายอุปกรณ์ต่างๆ จากกระเป๋ากล้องใบใหญ่อะ Ulanzi BP สิบ นะครับ แล้วก็ย้ายมาใส่อุปกรณ์บางอย่างในตัวนี้ เช่น พวกกล้องกับเลนส์ตัว สอง ตัวแค่นี้เองนะครับ โอเค ในส่วนในการตั้งค่ากล้องถ่ายภาพนิ่งเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราดูสภาวะแสงก่อนนะครับ ซึ่งแสงที่เหมาะสมในการถ่ายภาพต่างๆนะครับ โดยเฉพาะภาพวิวเนี่ยมี สอง ช่วงก็คือ หนึ่ง ช่วงเช้า สอง ช่วงเย็น ช่วงเช้าเนี่ยคือช่วงเวลาประมาณสักตั้งแต่ เจ็ดโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณ สิบ โมงประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสถานที่และก็ฤดูกาลด้วยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เหมาะสมคือช่วง เจ็ดโมงก็คือช่วงพระอาทิตย์เริ่มขึ้นน่ะจนถึงประมาณ สิบโมงเช้านะครับ ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเกินกว่านี้ไม่ได้เลยนะครับ มันก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าแสงแดดมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันจะเริ่มอยู่มุมสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งพอพระอาทิตย์อยู่มุมสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มเกิดเงาใต้ตามากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ว่าเราถ่ายภาพคนก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ถ่ายภาพวิวหรือว่าถ่ายภาพสิ่งของต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยสวยนั่นเองเช่นกันนะครับ ส่วนช่วงเย็นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ซึ่งช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่พี่เล้งเนี่ยชอบมากเป็นพิเศษนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ คือช่วงเช้าเนี่ยพี่เล้งตื่นไม่ทันนั่นเองครับ ก็เลยมาถ่ายช่วงเย็นมากกว่านะ ทีนี้ปัญหาสำหรับคนที่ถ่ายภาพช่วงเที่ยงคือเงาจะลงใต้ตาเยอะไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับวิธีแนะนำง่ายๆคือให้เราเนี่ยถ่ายในที่ร่มแบบนี้ตอนนี้นะที่มีต้นไม้เยอะแบบนี้นะครับรับรองว่าแสงเนี่ยสวยงามละมุนแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวแบบเนี่ยจะไม่โดนแสงอาทิตย์โดยตรงทำให้ไม่เกิดเงาใต้ตาหรือว่าเงาตามตัวนั่นเองครับ ทีนี้ส่วนการตั้งค่ากล้องนะครับสำหรับคนที่ตั้งค่ากล้องยังไม่เป็นนะครับก็สามารถตั้งค่าตามสูตรพี่เลี้ยงได้เลยนะครับทีนี้โหมดที่พี่แนะนำให้ปรับอันดับแรกคือโหมด M นะครับซึ่งโหมด M เนี่ยจะทำให้เราสามารถปรับตั้งค่ารูปแสงค่า ไอ เอส โอ ค่า shutter speed ได้อย่างอิสระนะครับโอเคเริ่มจากค่า ไอ เอส โอ นะครับพี่เลี้ยงก็จะเริ่มปรับที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับเพราะว่าแสงมันค่อนข้างสว่างมากนะครับพี่เลี้ยงใช้แค่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย ไม่เกินนี้นะครับในส่วนการตั้งค่ารูปแสงหรือว่าค่า F นะครับก็ให้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยถ่ายอะไรถ้าเกิดว่าถ่ายคนต้องการให้เกิดความชัดตื้นเยอะๆเนี่ยให้เราปรับค่า F หรือว่าค่ารูปแสงเนี่ยให้กว้างสุดเท่าที่เลนส์ตัวนั้นนะทำได้นะครับอย่างตัวนี้คือ วาย เอ็น Lens นะครับ สิบเอ็ด มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับค่ารูปแสงได้กว้างสุดที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดถ่ายคนถ่ายนางแบบในแบบอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าต้องการให้มีความชัดตื้นละลายหลังเยอะๆให้ปรับไปที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ถ้าเกิดจะถ่ายวิวหรือว่าถ่ายให้ภาพเกิดความชัดลึกมากยิ่งขึ้นเนี่ยพี่เล้งก็ใช้ที่ เอฟ สอง หรือว่า สองจุดแปด นั่นเองนะครับ ทีนี้ค่าตัวสุดท้ายที่เบนจะพูดถึงคือค่า speed shutter ครับด้วยความที่แสงมันจัดแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยยังไง speed shutter ก็สูงแน่นอนครับเราสามารถได้แบบค่า speed shutter สูงๆได้เลยครับก็อย่างกล้องตัวนี้เนี่ยพี่เล้งเนี่ยจะใช้ค่า ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เอฟ สองจุดแปด นะครับแสงตอนนี้เนี่ยมันบอกว่าให้พี่เล้งเนี่ยใช้ที่หนึ่งส่วนสี่ร้อยนะครับเพราะฉะนั้นคือพี่เล้งก็ใช้หนึ่งส่วนสี่ร้อยเลยนะครับทีนี้ส่วนการปรับไฟล์ภาพเนี่ยจะมีไฟล์สองชนิดคือไฟล์ RAW กับไฟล์ JPEG นะครับซึ่งพี่เล้งก็แนะนำเพื่อนๆใช้เป็นแบบไฟล์ RAW นะครับหลายคนไปเที่ยวมานะแล้วก็ไปต่างประเทศนะครับสุดท้ายเนี่ยถ่ายเป็น JPEG หมดเลยนะครับข้อเสียคือเป็นไฟล์ที่มันปรับแต่งไม่ค่อยได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งอุณหภูมิสีปรับแต่งความยืดหยุ่นเรื่องของไฟล์ภาพความสว่างความมืดอย่างเงี้ยมันจะแก้ไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายภาพให้มีคุณภาพหรือว่าอยากจะมาแต่งภาพทีหลังเนี่ยอยากมาปรับสีสันต่างๆให้มันสนุกยิ่งขึ้นให้มันสวยยิ่งขึ้นเนี่ยแนะนำเป็นไฟล์ RAW จะดีที่สุดครับส่วนต่อมาคือ White Balance หรือว่าสมดุลแสงนะครับพี่เล้งก็แนะนำให้เป็นแบบ auto ได้เลยนะครับเราสามารถที่จะไปดึงอุณหภูมิสีต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมแต่งภาพนั่นเองครับทีนี้พร้อมแล้วก็ไปลงมือถ่ายกันเลยครับ ทีนี้สิ่งที่เพื่อนๆต้องเข้าใจในเรื่องของการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คือเรื่องของทิศทางแสงนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับถ่ายภาพเนี่ยดูสวย แล้วก็ทำให้ดู drop ได้เช่นกันนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยพี่เล้งยืนตรงนี้นะครับแสงมาจากด้านหน้าพี่เล้งนะเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เพื่อนๆกำลังถ่ายพี่เล้งเนี่ยตามแสงนะก็คือแสงมาด้านหน้าก็จะมองเห็นแบบนี้เลย ส่วนตอนนี้คือการถ่ายภาพแบบย้อนแสงนะครับก็คือพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังพี่เล้งนะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมหน้าดูผ่องดูใสเคลียร์จัง อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยครับว่าถ้าเกิดว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยเราเอาคนที่จะถ่ายเนี่ยมาอยู่ในที่ร่มแบบนี้นะครับแสงต่างๆเนี่ยมันจะดูเคลียร์ดูใสเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับถ้าเกิดว่าเราเอาคนนางแบบนายแบบต่างๆเนี่ยมาถ่ายช่วงเวลาเที่ยงๆใต้ร่มไม้แบบนี้นะรับรองว่าหน้าใสทุกคนแน่นอนครับ โอเคทีนี้พูดถึงเรื่องของกล้องวิดีโอบ้างนะครับหลักๆแล้วเนี่ยไฟล์ภาพวิดีโอเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือไฟล์ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแล้วก็ไฟล์ โฟร์ เค นะครับทีนี้กล้องปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นกล้องมือสมัครเล่นแบบเป็นแบบ semi professional แล้วก็เป็น professional เนี่ยนะครับก็คือทั้งสามกลุ่มทำสาม segment เนี่ยนะครับก็จะมี โฟร์ เค หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างในเรื่องของ frame rate นะครับ frame rate ที่คิดง่ายๆเลยก็คือยิ่ง frame rate ยิ่งเยอะเนี่ยภาพยิ่ง smooth นะครับทีนี้ frame rate ที่เราใช้กันเนี่ยจะมี ยี่สิบห้า frame rate สามสิบ frame rate ห้าสิบ frame rate หกสิบ frame rate หลักๆเนี่ยเราจะใช้แค่สี่ตัวนี้นะครับส่วน frame rate สูงๆเช่น หนึ่งร้อย frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate สองร้อยสี่สิบ frame rate พวกนี้มันจะเอาไว้ใช้ในการดึง slow motion โดยตรงครับยิ่งมี frame rate ยิ่งสูงยิ่งดึง slow motion ได้เยอะมากนะครับซึ่งกล้องเนี่ยก็ต้องมีราคาสูงมากยิ่งขึ้นหรือว่าเป็นกล้องที่เป็น professional มากยิ่งขึ้นอีกขั้นนั่นเองครับแล้วเราควรตั้งค่ากล้องเท่าไหร่ดีพี่เล้งแนะนำว่าให้ใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ใช้ frame rate ที่ ห้าถึงหกสิบ frame rate ก็เพียงพอแล้วครับ และส่วนในการตั้งค่า shutter speed เนี่ยก็ให้เราใช้เป็นสองเท่าของ frame rate เสมอนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราใช้ frame rate ที่ สามสิบ frame rate เนี่ยก็ให้ตั้ง speed shutter เป็นหนึ่งส่วนหกสิบครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ speed shutter ที่ หกสิบ frame rate ก็ให้ตั้ง speed shutter เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับตอนนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจเรื่องการตั้งค่ากล้องทั้งภาพนิ่งและวิดีโอมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับทีนี้มาดูว่าภาพที่เกิดจากการตั้งค่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยภาพจะเป็นยังไงหรือว่าวิดีโอจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
และตอนนี้พี่เล้งก็พาเพื่อนๆทุกคนมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมร้อยปีที่หาดใหญ่ครับ และที่เห็นนี้ก็เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมหินหยกขาวชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ แต่องค์นี้ไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิมร้อยปีนะครับ เพราะองค์นี้เพิ่งสร้างเสร็จประมาณสองปีเท่านั้นครับ แต่ว่าองค์ร้อยปีเนี่ยอยู่ในศาลเจ้าก็คือองค์นี้นั่นเองครับ พี่เล้งเองก็เป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมครับ ก็เลยแวะมากราบไหว้เจ้าแม่ที่นี่ครับใครมาหาดใหญ่ก็อย่าลืมแวะมาไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมเสริมสร้างสิริมงคลรับปีใหม่ที่นี่กันนะครับ
ทีนี้การถ่ายวิดีโอโดยใช้ทฤษฎี shutter speed สองเท่าของ frame rate เนี่ยก็จะค่อนข้างยากครับเวลาที่เราถ่ายกลางแจ้งแบบนี้เพราะว่าแสงมันจะสว่างมากครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ shutter speed สองเท่าตามทฤษฎีเนี่ยมันจำเป็นจะต้องหรี่ค่ารูรับแสงให้แคบลงครับก็จะส่งผลให้ background หรือว่าฉากหลังเนี่ยมันมีความชัดลึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งวิธีการแก้ก็ง่ายมากนะครับก็คือให้เราใช้ฟิลเตอร์ ND แบบนี้ครับซึ่งตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ของ K and F Concept นะครับตัวนี้จะเป็นทั้ง ND Filter และก็ CPL Filter ครับ ND Filter คือ เอาไว้ลดทอนแสงที่เข้ามาในกล้องนะครับ พอเราครอบหน้าเลนส์แบบนี้เนี่ยแสงที่เข้าจะน้อยลงครับทำให้เราสามารถที่จะใช้ shutter speed เป็น สอง เท่าของ frame rate ได้เหมือนเดิม และยังสามารถปรับค่ารูรับแสงให้กว้างขึ้น ก็คือด้านหลังเนี่ยถ่ายมาแล้วยังมีความชัดตื้นละลายหลังสวยงามเหมือนเดิมนั่นเองครับ ส่วนข้อดีของฟิลเตอร์ตัวนี้คือมันมีแบบ CPL ด้วยก็คือเอาไว้ตัดแสงสะท้อนนะครับ แสงสะท้อนในที่นี้คือเวลาที่เราถ่ายภาพวิวต่างๆอยากให้ท้องฟ้าเนี่ยมันมีแสงเข้มมันมีสีเข้มนะครับ เราก็สามารถใช้ CPL ตัวนี้ค่อยๆหมุนหามุม polarize นะครับ ท้องฟ้าก็จะเข้มยิ่งขึ้น หรือสมมุติถ้าเกิดว่าไปเที่ยวทะเลอยากจะให้ท้องทะเลเนี่ยมันมีสีเข้มยิ่งขึ้น หรือว่าอยากจะเห็นปลาใต้น้ำเนี่ยเราก็สามารถใช้ CPL ตัวนี้หมุนเพื่อหามุม polarize ตัดแสงสะท้อนได้เช่นกันครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นปลาใต้น้ำได้ หรือแม้แต่งาน interior หรือว่างาน pack shot เนี่ยเราก็ใช้ CPL ตัวนี้ในการตัดแสงทั้งสิ้นนั่นเองครับ ทีนี้พี่เล้งจะปรับตัวฟิลเตอร์ ND ให้ดูนะครับ นี่ปึ๊บเห็นไหมครับว่าภาพมันจะเริ่มมืดลงนะครับ เพราะฉะนั้นคือข้อดีของฟิลเตอร์ ND แบบนี้คือมันสามารถปรับความอ่อนความเข้มนะครับของแสงที่เข้ามาที่ตัวกล้องของเราได้นะครับนี่ทีนี้หน้าที่ CPL ก็คือเอาไว้ตัดแสงสะท้อนต่างๆครับทำให้เวลาเราถ่ายภาพวิวเนี่ยท้องฟ้าจะเข้มขึ้น หรือว่าถ่ายน้ำเนี่ยแสงสะท้อนจะหายไปทำให้เห็นปลาใต้น้ำได้ง่ายยิ่งขึ้นครับลองมาดูภาพตัวอย่างนะครับพี่เล้งจะลองทำการหมุนนะครับตัว CPL ให้ดูนะจะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยมันจะค่อยตัดนะครับนี่เห็นไหมครับปึ๊บเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของ CPL นะครับเอาไว้ตัดแสงนะครับเราถึงสามารถที่จะเอาไปใช้ในงานพวก interior เอาไว้ตัดแสงสะท้อนถ่าย pack shot ต่างๆเนี่ยใช้งานได้หมดเลยครับก็คือตัว CPL นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าแล้วทำไมต้องใช้ shutter speed สอง เท่าของ frame rate เสมอล่ะ เพราะเวลาที่เราใช้ shutter speed สูงเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์ที่แข็งมากหรือว่า motion ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเวลาที่มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูไม่ smooth เขาก็เลยคิดทฤษฎี สอง เท่าของ frame rate นั่นเองครับทำให้ภาพที่ได้เนี่ย motion มันดู smooth เป็นธรรมชาตินั่นเอง ทีนี้อุปกรณ์สำคัญในการถ่ายวิดีโออย่างนึงก็คือขาตั้งวิดีโอครับ ซึ่งพี่เล้งก็ใช้ Ulanzi TT ศูนย์ เก้า ในการถ่ายงานเซตนี้นะครับก็ต้องบอกว่าการใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยมันจะช่วยให้ภาพที่เราถ่ายเนี่ยดูสวยดู smooth ดูลื่นยิ่งขึ้นนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นหัวแบบน้ำมันนะครับทำให้เราสามารถที่จะ tilt ได้ smooth นะครับแล้วก็ pan ได้ smooth ยิ่งขึ้นนะครับนี่ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่พี่เล้งเนี่ยเอาไว้ใช้งานถ่ายงานตลอดเช่นกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยขาตัวนี้ยังสามารถปรับเป็นแนวตั้งได้ครับซึ่งพี่เล้งก็เอาไว้ถ่ายงานภาพนิ่งด้วยเช่นกันนั่นเองครับซึ่งขา TT ศูนย์ เก้า ตัวนี้เนี่ยพี่เล้งก็เอาใส่ plate ของตัว Quick Release UKA ศูนย์ หนึ่ง นะครับเนี่ยก็เป็นตัวนี้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขาของตัว TT ศูนย์ เก้า เนี่ยจะเป็นหัวแบบ Arca Swiss ครับซึ่งพี่เล้งก็เอาตัว UKA เนี่ยมาใส่นะนี่ทำให้เราสามารถจะปลดล็อกกล้องได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับใส่เข้าไปล็อกแค่นี้ก็อยู่แล้วครับแล้วก็ปลดใช้งานง่ายนั่นเองครับ
ทีนี้อุปกรณ์สำคัญอีกตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับงานวิดีโอก็คือ gimbal หรือว่าไม้กันสั่นครับ ซึ่งพี่เล้งก็ใช้ gimbal ของ Zhiyun รุ่น วี วี เอส ครับ gimbal จะใช้เวลาที่เราต้องการเคลื่อนที่มุมกล้องไปในจุดต่างๆ ซึ่งจะทำให้ภาพเนี่ยดู smooth ลื่นไหล ไม่ดูสั่นจนปวดตานั่นเองครับ ที่สำคัญเนี่ย gimbal ทำให้เราได้มุมภาพสวยๆเยอะมากครับ ลองไปดูภาพที่เกิดขึ้นจากการถ่ายด้วย gimbal หรือว่าไม้กันสั่นกันครับ
ทีนี้เวลาถ่ายคอนเทนต์ด้วยมือถือเนี่ยพี่เล้งก็จะใช้ สอง ตัวนี้ครับ คือ Ulanzi MT44 แล้วก็ Ulanzi TT23 ครับ ซึ่งตัว ที ที สองสาม เนี่ยจุดเด่นคือมันจะมีกล้องเนี่ยเอาไว้ tracking ตามเราได้ครับ วิธีการขาแค่กดตรงกลางนี้นี่ครับมันจะเด้งมาแล้วแล้วก็ยืดขึ้นครับนี่ แล้วก็ตั้งแบบนี้ครับ ส่วนตัวแกนตัวนี้เราสามารถปรับล็อกองศาได้ตามต้องการนะครับนี่ครับ นี่แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ซึ่งเราสามารถบิดแกนบนแบบนี้ได้เลยครับนี่บิดได้รอบเลยนะครับแบบนี้นะ โอเค ทีนี้พอเปิดสวิตช์ปั๊บเนี่ยตอนนี้มัน tracking ตามเราเลยครับเมื่อพี่เล็กจะหันไปไหนเนี่ยมันก็จะหมุนตามเราแบบนี้ครับนี่ก็เหมาะคนที่ทำคอนเทนต์คนเดียวโดยที่ไม่มีใครช่วยถ่ายแบบพี่เล้งนะเนี่ย ก็ทำให้เราทำงานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ข้อดีมากของเจ้าตัวนี้คือมันจะมีรีโมทบลูทูธตัวนี้มาให้ครับนี่ทำให้เราสามารถจะกดควบคุมสั่งการในระยะไกลได้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดพี่เล้งอยากให้มันหยุด tracking หยุดติดตามเนี่ยก็แค่กางมือนี้ขึ้นมา เนี่ยตอนนี้พอมันขึ้นเซ็นเซอร์สีแดงเนี่ยมันจะหยุดติดตามมาแล้วครับนี่เห็นไหมตอนนี้มันจะไม่ตามมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันกลับมาตามเราเหมือนเดิมเนี่ยก็ทำมือโอเคแบบนี้นี่ปึ๊บเห็นไหมครับตอนนี้พอมันขึ้นสีเขียวเนี่ยมันจะกลับมาติดตามเราเหมือนเดิมแล้วนั่นเองครับและนี่คือข้อดีของการใช้ตัว Ulanzi TT23 ในการทำคอนเทนต์ครับ ส่วนตัวนี้คือตัว Ulanzi MT44 นะครับตัวนี้เป็นตัวที่พี่เล้งเนี่ยชอบใช้ที่สุดแล้วนะครับเรียกได้ว่าในคลิปพี่เล้งในช่อง TikTok ต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้ถ่ายแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ยวิธีการกางขาแค่กางนี้มาแค่นี้ครับแล้วก็ดึงขึ้น นี่แล้วก็ตั้ง แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับทีนี้การใส่มือถือรุ่นนี้ออกแบบมาดีมากคือเราไม่ต้องซื้อตัวจับมือถือเพิ่มเราแค่กางตัวนี้มาเป็นตัวจับมือถือแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับเนี่ย ง่ายนิดเดียวครับเราสามารถปรับองศาเนี่ยต่างๆได้หมดเลยนะจะตั้งหรือจะนอนได้หมดนะครับซึ่งถ้าที่พี่ได้สังเกตมาเนี่ยพวกยูทูบเบอร์หรือบล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยจะใช้ตัวเนี้ย MT44 เนี่ยเยอะมากนะซึ่งรุ่นนี้มันจะมีสองสีคือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับซึ่งพี่เล้งก็มีทั้งสองสีเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายแล้วก็เก็บพกพาสะดวกมากครับเนี่ยวิธีการเก็บก็ดึงแค่นี้ เหลือแค่นี้แล้วก็ใส่กระเป๋าหลังได้เลยครับเนี่ยใช้งานง่ายมาก และนี่คือวิธีการตั้งค่ากล้องในการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ในการใช้งานทั้งหมดของพี่เล้งนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ